สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยพาคุณลูกค้านะคะ มาพบกับการรีวิวนะคะ เป็น Ford Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวขับเคลื่อน4ล้อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่มี roller shutter ไฟฟ้ามาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,308,000 บาทนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะอ้อยเปลี่ยนให้เป็นชุดกันชนหน้า F150 นะคะ ตัวนี้เป็น F150 SPRIDER นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับหน้ากระจังขนาดใหญ่แบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นคำว่า Ford FORD นะคะ แล้วก็มีตัวไฟ LED ให้ทั้งหมด 3 ดวงที่ตัวหน้ากระจังนะคะ ส่วนหน้ากระจังนะคะ เขาก็เป็นหน้ากระจังแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนให้กับคุณลูกค้าได้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ออยก็เปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะคะ จากกันชนเดิมเป็นชุดของ F150 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ ที่ตัวด้านล่าง แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีดำก็แจ้งออยได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เขาก็จะมีตัวไฟตัว C นะคะ หรือไฟวิ่งกลางวันแบบฝังที่ตัวกันชนมาให้คุณลูกค้าแล้วด้วย ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวันมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วอ้อยติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟหน้านะคะ ส่วนตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงสกู๊ปฟิตนะคะ เป็นตัวแรดด้านหน้าเนาะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะคะ คือสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ส่วนตัวแรดด้านหน้านะคะ ก็เน้นเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็ดูโดดเด่นและก็ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ค่ะออยขออนุญาตพาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ แบบมีหมุด ตัวนี้อ้อยใช้เป็นการซีลเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ช่วยยืดอายุการใช้งานนะคะ ไม่มีการเจาะเพิ่มเติมไปที่ตัวรถของคุณลูกค้าเลย ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นแม็กมาเวลนะคะ แล้วก็เป็นยางมอนสเตอร์นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 26565R18 นะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับการขับขี่ทุกสภาพถนนเลย ค่ะ แล้วก็ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ยังมาพร้อมกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลย พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ทั่วติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ากันรอยนะคะ สีดำเงาแบบนี้เพื่อให้เข้ากับตัวมือเปิด ซึ่งมาจากโรงงานเป็นสีดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ค่ะส่วนด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับคิ้วกันสาด4ชิ้นเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวราวหลังคานะคะ จากโรงงานนะคะ เป็นราวหลังคาแท้เลยจากโรงงานมาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ ช่วยคุณลูกค้าขับขี่สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วย ส่วนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ยังสามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ มีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ช่วยรักษาความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะ แล้วก็ยังมีระบบ Lane Keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนด้วย ค่ะ แล้วก็มีหน้าจอนะคะ เป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ที่รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยแล้วนะคะ แล้วก็ยังรองรับ Android Auto Apple CarPlay มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 10 สปีดเลยนะคะ ก็ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด ขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อเลย แล้วก็ยังเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ ตัดด้วยสีส้มจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เขาเลย ที่จะต้องเป็นเบาะสีนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับภายในก็จะดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ ความปลอดภัยค่อนข้างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำเนาะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar สีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีตัวรถนะคะ คือสีส้มแบบนี้เลย ตัวนี้เป็น roll bar แท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว roller shutter นะคะ ด้านหลังแบบนี้ ช่วยให้คุณลูกค้านะคะ เวลาไปจอดนะคะ ซื้อของหรือว่ามีสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็สามารถปิดแล้วก็ล็อกตัวนี้ได้นะคะ ช่วยให้เพิ่มความปลอดภัยเนาะป้องกันทรัพย์สินหายด้วย แล้วก็ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ากันรอยพร้อมกับปลายดาบแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์กราฟิกด้านหลังให้ด้วย ในรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะมีเป็นกล้องมองหลังอยู่ที่ตัวโลโก้มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อยู่ที่ตัวโลโก้เลยก็จะดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูไม่เลอะเทอะด้านนอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวกันชนก็เป็นกันชนขนาดใหญ่สีดำแบบนี้นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังทั้งหมด 4 จุดให้กับคุณลูกค้าด้วย กระบะฟอร์ดของเรานะคะ ก็รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 1.3 ตันเลยนะคะ แล้วก็ลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะออยติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็มีมิติให้กับดวงไฟของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวออยขออนุญาตพามาชมด้านข้างด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะที่เห็นก็จะเป็นสติกเกอร์กราฟิกนะคะ ซึ่งเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงาแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถ ฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะคะ หรือว่าสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรหาออยได้ที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ว่ามีไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออยลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย